ครับสวัสดีครับผมนี่นะครับก็เป็นการเดินเช่าพระนะครับ องค์ละ10 บาทนะครับ ตามสไตล์ผมนะครับเช่าพระดีราคาถูกนะครับองค์ละ10 บาทนะครับตามคอนเซปต์นะครับนำเงิน100 บาทนะครับ ไปเช่านะครับว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ได้พระอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ครั้งนี้ไปนะครับก็เลือกเช่ามา10 องค์นะครับองค์ละ10 บาท ก็ถือว่าราคาย่อมเยานะครับ องค์แรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ครั้งนี้ไปก็ได้หลวงพ่อคูณมา3 องค์นะครับ องค์นี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ รุ่นคูณพันล้านนะครับผม เล่นหากันก็อยู่หลักร้อยนะครับก็ไม่ได้แพงมากนะครับแต่เป็นพระดีนะครับปีลึก เป็นพระที่ท่านหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับ ปีพ.ศ. 36นะครับเหรียญสวยนะครับกระไหลทอง เรามาส่องดูกันนะครับ ผมก็ไปเดินเช่าที่เดอะมิลล์นะครับรังสิต นานๆไปทีนะครับผม นี่ครับคูณ พันล้านนะครับ ช่วงนี้หลวงพ่อคูณก็เริ่มเบาๆลงมาครับราคานะครับ ถ้าเจอผมก็จะเก็บเช่าเก็บไว้ตลอดนะครับ เพราะพระท่านออกเยอะนะครับก็เป็นพระดีราคาถูกนะครับ หลายๆรุ่นนะครับบางรุ่นก็แพงบางรุ่นก็ถูกบางรุ่นก็ราคากลางๆนะครับ เลือกเช่าหาได้นะครับ เดี๋ยวมาดูองค์ถัดมานะครับ เป็นหลวงพ่อคูณเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญกลมนะครับท่านก็จะนั่งยองๆนะครับ ออกมาปี38นะครับออกที่เชียงรายนะครับ เป็นรุ่นกูช่วยมึงนะครับ วัดถ้ำผาจรุยนะครับ อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงราย ก็นอกจากออกจากวัดท่านวัดเดียวแล้วนะครับก็ยังออกที่วัดอื่นด้วยนะครับ มาส่องดูกันนะครับผมเหรียญนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับชัดเจน หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นี่ก็เช่ามาให้ดูกันนะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ก็บางองค์ก็ขายทำกำไรได้นะครับบางองค์ก็ขายไม่ออกเหมือนกันครับก็มีก็เก็บไว้นะครับเอาที่เราชอบนะครับ องค์นี้ก็ออกปีพ.ศ. 2538นะครับ รุ่นกูช่วยมึงครับ ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับหลวงพ่อคูณองค์นี้ยังสวยอยู่เลยครับ เดิมๆนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับองค์นี้ ก็นั่งยองๆเอกลักษณ์ท่านนะครับสูบบุหรี่นะครับถ้าปี36 37 38ก็จะออกประมาณนี้นะครับ อันนี้ออกในที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับ ออกที่วัดอื่นเช่นเดียวกันนะครับออกที่วัดห้วยขงนะครับพ.ศ. 2536นะครับ พอดีวัดอื่นนะครับก็มาขอท่านสร้างนะครับมาขอบารมีท่านนะครับท่านก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ท่านก็จะออกเป็นลักษณะนี้นะครับนั่งยองๆนะครับสูบบุหรี่ นี่ครับปีพ.ศ. 2536นะครับเป็นที่ระลึกสร้างอุโบสถ ก็ถือเป็นพระ ดีนะครับปีลึกทันท่านอยู่แล้วนะครับรุ่นยิ่งปี 3536เนี่ยท่านกำลังดังเลยนะครับ35 36 37 38นะครับก็ดังไปเรื่อยเลยครับ มาอีกองค์นะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้ ออกที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมเป็น เหรียญสมเด็จพระสังฆราชวาดนะครับ ออกที่วัดแสวงสามัคคีธรรมครับ อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ การเดินสนามพระนะครับถ้าเดินจังหวัดไหนนะครับก็มักจะเจอพระจังหวัดนั้นนะครับ บางทีก็พระที่ ไม่ค่อยได้เล่นหาหรือเล่นหากันแต่ว่าก็จะเจอในกองนะครับเราก็สามารถเลือกหาเช่าได้นะครับ อย่างองค์นี้นะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับ จมูกอาจจะมีโดนไปบ้างนิดหน่อยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็ เป็นที่ระลึกนะครับเสด็จวางศิลาฤกษ์อุโบสถวัดแสวงสามัคคีธรรมจังหวัดปทุมธานีนะครับ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2526นะครับก็ถือว่าเป็นพระ ดีปีลึกนะครับ เจอสวยๆอย่างนี้ผมว่ามักจะเลือกเช่ามาก่อนนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพ่อขุนรามคำแหงนะครับ องค์นี้ก็เล่นหาอยู่ที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยกลางๆนะครับ เนื้อไหลทองนะครับ ก็สมาคมศิษย์เก่าสุโขทัยนะครับจัดสร้างในปีพ.ศ. 2536นะครับเป็นที่ระลึกแด่ผู้รู้หนังสือไทยนะครับ เหรียญนี้นะครับสมเด็จพระญาณสังวรนะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับ วัดบวรนิเวศท่านอธิษฐานจิตให้นะครับ พ่อขุนรามคำแหงนะครับโดยเฉพาะผมนะครับศิษย์เก่ามหาลัยรามคำแหงนะครับถ้าเจอเหรียญพ่อขุนรามคำแหงนะครับก็มักจะเช่าเก็บไว้ตลอดนะครับผม แล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าเจอสวยๆราคาไม่แพงหรือในกองเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นเหรียญที่สวยนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ปี36นะครับ ถือว่าเป็นปีลึกพอสมควรนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโฉม หลังหลวงพ่อสาครนะครับ ส่องดูนะครับหลวงพ่อโฉมครับ ด้านหลังก็เป็นพระครูถาปนกิตติคุณ หรือหลวงพ่อสาครนะครับ มาดูเหรียญถัดมานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมครับ เป็นเหรียญจังหวัดปทุมธานีนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เจอพระจังหวัดปทุม ถือว่าเป็นพระในท้องที่นะครับ มาส่องดูกันเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเหรียญสวยนะครับ อาจจะไม่ใช่เหรียญปีลึกมากนะครับ เป็นเหรียญพระครูปทุมธรรมโชติวัดราชสัทธาธรรมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันมอญนะครับ รุ่นพระราชทานเพลิงศพ ยันมอญนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ เกจิอาจารย์นะครับ สายรามัญหรือสายมอญของจังหวัดปทุมธานีนะครับ ถัดมานะครับ มาดูเหรียญต่อมานะครับ ก็เป็นเหรียญกลมนะครับ เป็นเหรียญพระประธาน ใน โบสถ์ครับ วัดท่าโขลงนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ เหรียญนี้ ด้านหลังก็จะเป็นที่ระลึกของ หลวงพ่อนะครับ ครบอายุ 84 ปี เหรียญก็อาจจะไม่สวยมากนะครับ แต่เห็นเหรียญนี้เห็นแล้วชอบนะครับ มีรายละเอียดดีผมก็เลยเช่ามานะครับ ปีพ.ศ. 2537 นะครับ หลวงพ่อพยุงครับ อายุ 84 ปีครับผม เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ ซึ่ง หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ ก็จะออก เกือบทุกปีนะครับที่วัด เหรียญนี้เป็นปีพ.ศ. 2548 นะครับ ก็ยังเป็นเหรียญใหม่อยู่นะครับ แต่พระหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ เป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับ เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มักจะมีประสบการณ์แคล้วคลาดอยู่บ่อยๆนะครับ เจอเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสวยนะครับ แต่ปีก็ยังไม่เก่ามากนะครับ 48 ก็ถือว่ากำลังดีก็เลยเช่ามานะครับ เป็นหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ด้านหลังนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะครับผม ปี 2548 เป็นเหรียญสวยอยู่เลยครับเหรียญนี้ ก็มาอีกหนึ่งเหรียญครับเหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญทางใต้นะครับพระพุทธสิหิงค์นะครับผม เป็นเหรียญ ที่สวยงามนะครับอีกหนึ่งเหรียญแล้วก็เป็นเหรียญพระพุทธนะครับพระพุทธสิหิงค์ เป็น ด้านหลังนะครับ พ่อท่านตาขาวนะครับ รุ่นแรกนะครับ ส่องดูนะครับความสวยงามนะครับพระพุทธสิหิงค์นะครับก็เป็น พระพุทธรูปนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็น พ่อท่านตาขาวนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการไปเดินสนามพระนะครับไปหาเช่ากองพระเครื่องนะครับพระเครื่ององค์ละ10 บาทนะครับ ก็ นำมาให้ดูเป็นแนวทางนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดชอบก็สามารถติดตามได้นะครับ คลิปนี้ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม